บรรเทาความปวดหัวเข่าแล้ว นะ เราจะได้ปฏิบัติธรรมกันเป็นขั้นตอนสำคัญ เวลาเราถวายกองทานเนี่ย ที่มีอานิสงส์มากเนี่ย ด้วยเหตุที่ว่าเราได้ปฏิบัติธรรม ในพิธีในขั้นตอน แห่งการถวายกองทานด้วย นะ การปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราตรัสสอนพระธรรมคำสอนเข้าไว้ มีจำนวนมากมายถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ นะ เราจะเลือกเอาให้เหมาะ นะกับ เวลาที่เราจะปฏิบัติ ให้ตรงกับ นิสัยของเรา นะ ทางที่มีอานิสงส์มากทางที่เป็นไปอันเอกนะเอกแปลว่าหนึ่งทางที่เป็นหนึ่งว่าอย่างนั้นเถอะ ทางนั้นเรียกว่า สติปัฏฐาน สี่ นะแต่ต้องทำอานาปานสติ จึงจะสามารถ เจริญสติปัฏฐานสี่ได้ ถ้าไม่ นะถ้าไม่ทำ อานาปานสตินะจะไม่สามารถประกอบกรรมฐานนี้ได้เลย นะเพราะฉะนั้นผู้ที่มาใหม่ นะโยมตั้งใจฟังนะโยมนะส่วนคนซึ่งมามามาเก่า มาหลายครั้งแล้วพอจะเข้าใจได้ว่า เมื่อ เข้าสู่การปฏิบัตินั้น ควรจะตั้งจิตไว้ตรงไหน ท่านทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติใหม่นะโยมนะจะได้เข้าใจท่านทั้งหลาย ถึงเวลาแล้วนะเราจะได้ ปฏิบัติธรรมกัน ขอเชิญท่านทั้งหลาย นั่งลงให้ถูกต้องตามระเบียบการที่ท่านได้สอนเขาไว้ ท่านให้นั่งเอาเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้าย นั่งตัวตรง นะนั่งตัวตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้า หลับตาลงนะโยมนะคราวนี้หลับตาลง สำหรับผู้ที่ปฏิบัติใหม่ควรหาที่ตั้งจิตเสียก่อนนะเป็นลำดับแรกพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยทรงให้อุบายเข้าไว้ว่า โยมบางจำพวกนั้นเวลาที่ตั้งจิต บางจำพวก มีความสบายใจ นะมีความสบายใจเหมาะสมดี ตั้งไว้ที่ปลายจมูกอาโยมขั้นแรกโยมตั้งไว้ที่ปลายจมูกความรู้สึกทางใจนะโยมนะความรู้สึกทางใจของเราเนี่ยจงใส่ใจมาตรงปลายจมูก เมื่อใส่ใจแล้วนะลม เมื่อหายใจออกหายใจเข้าเนี่ย ก็จะมากระทบ ความรู้สึกทางใจของเราที่เอาไปตั้งไว้ตรงปลายจมูก เมื่อลมมากระทบความรู้สึกทางใจของเราเข้า เรา ก็มีหน้าที่ นะมีหน้าที่ระลึกรู้ เมื่อลมมากระทบว่า ลมหายใจที่ออก ที่เข้ายาวหรือสั้น หายใจออกยาวก็ให้รู้ว่าหายใจออกนั้นยาว หายใจเข้ายาวก็ให้รู้ลมหายใจเข้านั้นยาว หายใจออกสั้นก็ให้รู้ลมหายใจออกนั้นสั้น หายใจเข้าสั้น ก็ให้รู้ลมหายใจเข้านั้นสั้น ให้รู้ลมหายใจออกให้รู้ลมหายใจเข้า นะให้รู้เข้าไว้อย่างนี้นะโยมนะไม่ต้องบริกรรมอะไรทั้งสิ้น โยมอาจจะเคยได้ยิน ไปตรงนั้นไปตรงนี้วัดนั้นวัดนี้ ไปได้ยินมาว่าพระท่านสอนว่า ให้บริกรรมพุทโธบ้างยุบหนอพองหนอบ้างสัมมาอรหังบ้าง อ้าวไอ้ที่แล้วก็แล้วไปเคยได้ยินมาเคยปฏิบัติมาคราวนี้มาถึงวัดหนองเข้นะไม่ต้องไม่ต้องบริกรรมต่อไปแล้วนะโยมนะหยุดบริกรรมได้ ถือว่าเราเนี่ย ไปทำมาแล้วนะคราวนี้ไม่ต้องบริกรรม ให้เพียงแต่ระลึกรู้ ลมหายใจที่ออกเข้าว่ายาวหรือสั้นเท่านั้น หายใจออกยาวเนี่ยมันจะนาน หายใจเข้ายาวมันก็นาน หายใจออกสั้นเนี่ย มันไม่นานหายใจเข้าสั้นเนี่ยมันก็ไม่นานนี่เป็นการประเมินนะ ประเมินเอาโดยปัญญาของเรายาวสั้นใช้เวลาเป็นเครื่องวัดนะโยมนะใช้เวลาเป็นเครื่องวัดไม่ต้องบริกรรมอีกนะว่ายาวว่าสั้นไม่ต้อง ระลึกรู้ตามความเป็นจริง นะเอาตั้งไว้ปลายจมูก ต่อมานะอีกหนึ่งจำพวก โยมอีกหนึ่งจำพวกให้ตั้งไว้ที่ขอบริมฝีปากด้านบนเอาลองดูทั้งสองอย่างก่อนก็ได้ ตั้งไว้ที่ขอบริมฝีปากด้านบน เมื่อลมหายใจออกยาวก็ให้รู้ว่าลมหายใจออกนั้นยาว ลมหายใจเข้ายาวก็ให้รู้ลมหายใจเข้านั้นยาว ลมหายใจออกสั้น ก็ให้รู้ลมหายใจออกนั้นสั้น ลมหายใจเข้าสั้น ก็ให้รู้ลมหายใจเข้านั้นสั้น ให้รู้ลมหายใจออกรู้ลมหายใจเข้าอย่างนี้ เมื่อ ใจของเราเนี่ยที่ใส่มา ใส่ใจสนใจมาใส่ใจมาตั้งไว้สนใจเมื่อลมหายใจออกหายใจเข้าก็ลำดับความรู้สึกได้อย่าให้ขาด อย่าให้ขาดช่วงอย่าให้ขาดตอนถ้าขาดช่วงขาดตอน จะไม่สามารถระลึกรู้ลมได้ เพราะมันขาดชุบเนี่ย เราจะไปรู้เรื่องอื่นเลยทันทีแต่สิ่งเหล่านี้ก่อนที่มันจะ มันจะขาดเนี่ยโยมมันจะเกิดอาการเพลินก่อน เพลินเพลิดเพลิน แล้วก็เคลิบเคลิ้มแล้วก็หลงไหลคราวนี้ก็จะขาดตอนละอารมณ์เนี่ยมันจะเรียงมาลำดับประมาณนี้เลยจะไวหรือช้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโยมค่อยๆใช้ปัญญาสังเกต สังเกตตัวโยมให้ดี ค่อยๆสังเกตดูให้ดีว่ามันจริงอย่างอาตมาเนี่ย กล่าวไว้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเพลินอะไรเนี่ย เมื่อความเพลินมาความรู้สึกรู้ลมก็จะเริ่มน้อยลงไปความรู้สึกเพลินจะมาก ต่อไปเมื่อเพลินมากสะสมความเพลินมากมันก็จะเคลิบเคลิ้ม เคลิบเคลิ้มล่ะเคลิบเคลิ้มเนี่ยเคยหลับไหมเล่ามันก็จะเหมือนกันนั่นแหละนะค่อยๆเคลิ้มอย่างนั้นแหละ รู้ลมยิ่งน้อยลงไปใหญ่ เมื่อลมน้อยแล้วเนี่ยพอหลงปุ๊บหลงไหลแล้วคราวนี้หลงละไม่รู้ว่าลมที่ออกที่เข้ายาวหรือสั้นหมดไม่รู้จักลมเลย คราวนี้จิตของเราเนี่ยมันก็จะแล่นไปกับอารมณ์ต่างๆพอใจบ้างไม่พอใจบ้างก็จะแล่นไปประมาณนี้เพราะฉะนั้นเหตุเพราะขาดสติอย่างเดียวถ้ามีสติคือความระลึกรู้ว่าลมหายใจออกหายใจเข้าอยู่ อาการเผลออาการเพลินอาการเคลิบเคลิ้ม อาการหลงไหล ขาดสติเนี่ยมันจะไม่มี นะแต่คนเราเนี่ยโยม มันจะต้องมี น้อยมากไม่รู้มันก็ต้องมี ไม่มีมันจะมามาเรียกว่า มันจะไม่สามารถที่จะนะรู้นะอาการได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย แรกๆมันก็ต้อง ใช้ความพยายามมากซะหน่อย เพราะว่าจะต้องต่อสู้กับความฟุ้งซ่านนี่แหละความฟุ้งซ่านเนี่ยโยมเมื่อทำไปสักพักมัน พอมันเริ่มจะไปเนี่ยความหลับจะเข้ามาแทนที่บางคนความหลับไม่มีแจจะมาด้วยอาการปวดหลังบ้างปวดขาบ้าง ปวดตามกล้ามเนื้อต่างๆนั่นแหละนะเพราะฉะนั้น นะ มันจะทำงานสอดรับกันเป็นทางไปสังขารของเราท่านบอกว่ากองทุกข์สังขารของเราเนี่ยมันกองทุกข์นะโยมไม่ใช่ไปนึกว่าเอ๊ะกองทุกข์เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเอ้าสังขารเรานี่แหละไม่ได้ไปตรงอื่นเลยนะรูปเวทนารูปเนี่ยรูปผู้หญิงรูปผู้ชายรูปมนุษย์หรือรูปสัตว์อย่างอื่นนะก็เราเป็นมนุษย์เรารู้ตัวเราว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายนั่นน่ะรูปอะไรพระเนี่ยท่านจึงเรียกเป็นรูปนะเพราะฉะนั้น รูปเวทนาความรู้สึกทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งไม่สุขไม่ทุกข์คือเวทนาสัญญาคือความจำจำในสิ่งต่างๆได้นั่นเรียกสัญญา สังขาร สังขารในที่นี้คือลม และสังขารซึ่งมันเชื่อมต่อกันอยู่คืออาการสามสิบสองในตัวเรานี่แหละนะมีผมขนเล็บฟันหนังนี่แหละนะเกสาโลมานาขาทันตาตะโจมังสังนาหาลูอธิอธิไล่ไปเลยนี่มันเชื่อมกันอย่างนี้แต่นะสังขารซึ่งหมายเอาส่วนใหญ่ก็คือ ลม นะลมหายใจออกหายใจเข้า วิญญาณ วิญญาณในที่นี้หมายความรู้ ความรู้สึกนะความรู้สึกเมื่อตาเห็นรูปความรู้สึกอันนั้นที่รู้จักว่ารูปนั้นเป็นรูปอะไร เป็นสีลักษณะอย่างไร นะความรู้สึกอย่างนั้นเรียกว่าวิญญาณความรู้สึกนั้นนะมันเชื่อมต่อระหว่างตากับใจ นะหูได้ยินเสียงเนี่ยความรู้สึกได้ยินเป็นเสียงอะไรเสียงนั้นสื่อภาษา วาจาด้วยเรื่องอะไร นะอย่างนั้นแหละวิญญาณความรู้สึกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงวิญญาณเนี่ยคนบางคนเนี่ยอาจจะเป็นนึกถึงคนตายอ่ามี วิญญาณออกจากร่างไอ้นั่นอีกตอนนึงโยมแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะต้องว่าด้วยเรื่องนี้ก่อน